เห็นหน้าคนคนนี้แล้วเราไม่ชอบเขาแล้วเราจะไม่มีวันยุ่งอะไรกับเขาแล้วเราจะเอาเขาออกจากอำนาจที่สุดผมไม่ได้เคยคิด
ได้หรือไม่ได้
เราจะไปมองคนอื่นเป็นศัตรูทางการเมืองไปหมด อนาคตไม่มีทางเผาผีกันทำอย่างกับว่า
แต่ภาพหน้าจอเขาไม่เห็นเป็น
ทำเป็นว่าก้าวไกลกินข้าวคนเดียวอย่างนั้น
มีมิตรเลย ทั้งสองท่านคงจะจำได้คุณธนาธรที่ออกมาพูดเมื่อสักเดือนกว่าๆตอนนั้นว่าจะไอ้เงิน500,000 ล้านจะทำอะไรบ้างและคุณธนาธรก็ให้สัมภาษณ์ มองเพื่อไทยยังไงก็ยังเป็นมิตรอยู่นะไม่ได้หมายความว่าครั้งหน้าเลือกตั้งแล้วจะจับมือกันหรือไม่จับมือกันมันตอบไม่ได้อย่างนั้นอยู่แล้วนั่นมันเรื่องของอนาคตแต่ยังไงก็ยังมองเพื่อไทยเป็นมิตรและเป็นความหวังถ้าทั้งสองพรรคร่วมมือกันอาจารย์ปิยบุตรก็โพสต์หลังจากร่างพรบสมรสเท่าเทียมผ่านก็บอกว่าเนี่ยเมื่อไหร่ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันนะมันไม่มีทางที่จะ ใครจะมาคัดค้านอะไรได้ตกลงทั้งสองท่านมองเพื่อไทยณปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงบทบาทฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะ <laughs> คุณพิธามองเพื่อไทยยังไง
ก็เป็น political actor คนหนึ่งในพรรคหนึ่งในการเมืองไทยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ มันจำเป็นที่จะต้อง เน้นเอาเรื่องความท้าทายของประเทศความท้าทายของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง แล้วถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่เห็นตรงกันได้เราก็พร้อมที่จะร่วมมือพร้อมที่จะเป็นเขาเรียกว่า bipartisanship ภาษาต่างประเทศที่เป็นภาษารัฐศาสตร์นะภาษาไทยผมก็ยังหาคำนี้ไม่เจออย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมอย่างเรื่องเกี่ยวกับพรบอากาศสะอาดถึงแม้ว่าจะสะดุดไปบ้างแต่ว่าผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงร่วมกันในฐานะที่เป็น partner ในการแก้ไขปัญหาประเทศมันก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นบางเรื่องที่มันไม่ได้เป็น agenda ที่มันไม่ได้ตรงกันเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ เสนอทางออกที่อาจจะแตกต่างออกไปหรืออาจจะแสดงความไม่เห็นด้วยในหลายๆเรื่อง ก็สามารถที่จะทำได้ตรงไปตรงมาผมว่ามันต้องลงรายละเอียดในแต่ละเรื่องไม่ใช่แค่แบบว่า
รวม
เห็นหน้าคนคนนี้แล้วเราไม่ชอบเขาแล้วเราจะไม่มีวันยุ่งอะไรกับเขาแล้วเราจะเอาเขาออกจากอำนาจที่สุดผมไม่ได้เคยคิดการทำงานการเมืองแบบนี้แต่ว่าก็คือต้องเอาประเด็นแต่ละประเด็นเป็นที่ตั้ง
ได้หรือไม่ได้ แต่ ยังไม่จัดเฉดเพื่อไทยเป็นเหมือนกับพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อสมัยที่แล้วใช่ไหมที่มันเหมือนกับในมุมก้าวไกลคือสินขาดแล้วอ่ะคือถ้าไปร่วมกับ
จับมือกันไม่ได้
คือไปร่วมกับฝ่ายสืบทอดอำนาจปุ๊บไม่ได้เนี่ยยังไม่มองเพื่อไทยเป็นเฉดนั้นใช่ไหม
ซึ่งก็คือเช่นเดียวกับอีกหลายๆพรรคที่ไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวก็คือถ้าเป็นอะไรที่เป็นการสืบทอดอำนาจมาจากการทำรัฐประหารค่อนข้างที่จะชัดเจนเนี่ยอันนี้ผมก็คือยังยืนยันเหมือนเดิมว่าก่อนเลือกตั้งที่ผมเคยแยกกองไว้ยังไงในหลายๆสื่อมวลชนตอนนี้ก็คงยังอาจจะแยกกองอย่างนั้นถ้าเกิดยังมีร่องรอยของการสืบทอดอำนาจอยู่ผ่านอย่างเรื่องอื่นอาจจะไม่ใช่เป็นตัวบุคคลแต่อย่างนโยบายหรือมีคนที่เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าต่อสายกันมาอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นพรรคอื่นอย่างพรรคภูมิใจไทยพรรคอะไรต่างๆนานาทั้งหลายเนี่ยก็ต้องดูวาระในแต่ละวาระว่ามันเห็นด้วยตรงกัน ในการทำงานร่วมกันหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนก่อนเลือกตั้งผมยังมองยังไงตอนนี้ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับ
ยังเหมือนเดิมอยู่ แม้ว่าเขาจะจัดตั้งรัฐบาลลักษณะนี้แล้วก็ตาม
ถูกต้อง
นะคุณชัยธวัฒน์มองเพื่อไทยยังไงครับ
คือ ถ้ามองว่าไม่ใช่ศัตรูเนี่ยผมคิดว่าผมก็มองแบบนั้นนะครับไม่เคยมองเป็นศัตรูจริงๆพรรคการเมืองอื่นๆก็ไม่ได้มองเป็นศัตรูมองเป็นคู่แข่งทางการเมืองกันนะครับส่วนบอกว่าถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกันก็สามารถที่จะผลักดันอะไรได้สำเร็จได้โดยง่ายอันนี้โดยข้อเท็จจริงนะอย่างน้อยนะปัจจุบันดูเสียงในสภามันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าเรื่องไหนถ้าร่างกฎหมายไหนหรือญัตติไหนหรือข้อเสนอไหนในสภาถ้าเพื่อไทยก้าวไกลเห็นด้วยมันเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับแล้วก็
เอาด้วย
ดังนั้นเนี่ยแน่นอนผมคิดว่าในแง่หนึ่งก็เห็นตรงกันในแง่นี้นะครับซึ่งไม่ได้เท่ากับว่าโอ้โหเดี๋ยวจะไปจับมือกันตั้งรัฐบาลหลังเดือนพฤษภาปีนี้อะไรอย่างเงี้ยคือคนละเรื่องกันนะครับเพราะว่าต้องแยกกันแล้วก็
คนละเรื่อง
เราก็ ไม่เคยคิดว่าข้อเสนอของเรานะครับยิ่งตอนนี้เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วด้วย จะสามารถสำเร็จได้โดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นรวมถึงพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลเลยเพราะเราต้องการทุกเรื่องในสภาต้องการเสียงเกินกึ่งหนึ่ง ถูกไหมครับดังนั้น
มันไม่มีทางจะมองเขาเป็นศัตรูได้
เราจำเป็นต้องมี เพื่อนมีแนวร่วมมีเป็นพันธมิตรดูเป็นเรื่องๆก็ได้
แต่ไม่ได้แปลว่ารอลุ้นว่าเขาจะแตกกันเมื่อไหร่เพื่อเรารอเข้าไปเสียบเป็นรัฐบาล
ใช่ใช่ ถ้าผมอยากจะเสนอกฎหมายสักเรื่องหนึ่งไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วต้องการอยากให้มันผ่านมากๆแล้วเห็นว่ามันสามารถที่จะสร้างการยอมรับ กับพรรคการเมืองอีกฝั่งหนึ่งได้ไม่เป็นปัญหาทางการเมือง เราก็ต้องพยายามใช่ไหมครับทำงานให้หนัก พูดคุยให้หนักเพื่อขอเสียงให้มันได้เกินกึ่งหนึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับอนาคตก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่า อย่างเพื่อไทย ผมคิดว่าถ้าดูเป็นสเปกตรัมทางการเมืองเนี่ยในสำหรับเมืองเอาแบบ
จัดเฉดซ้ายขวาเนี่ย
บริบทแบบไทยนะ ระบบแบบไทยนะ เราก็ยังอยู่ในเฉดที่ผมยังเชื่อว่าใกล้เคียงกันมีจุดร่วมกันบ้างนะครับอาจจะดีกรีไม่เท่ากันแต่มีจุดร่วมกันอยู่ดังนั้นผมคิดว่าหลายๆเรื่องที่ ถ้าเราอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้อง มีพันธมิตรกัน นะครับไม่นั้นมันทำไม่สำเร็จหรอกครับการเปลี่ยนแปลงแล้วอย่างที่บอกเราไม่ได้เชื่อว่าโอ้โหเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราอยากได้ภายในข้ามคืนหรือทีเดียวได้อย่างที่เราคิดเลย มันอาจจะได้ นะครับในแบบที่ไม่ได้ในระดับดีกรีที่อยากจะได้ก็เป็นเรื่องปกติก็ค่อยๆผลักดันกันไปดังนั้นการมีเพื่อนมิตรในทางการเมืองนะฮะมีแนวร่วมมีอะไรผมเป็นเรื่องปกติยิ่งเราอยู่ในระบบรัฐสภานะครับ
ก็
เออ
ต้องอาศัยเสียงที่การผลัก
ระบบเป็นอย่างนั้น
ระบบ
ดันอยู่
อยู่แล้ว
รัฐสภาเนี่ยมันต้องมีการจัดคือมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่จะแบบ
ไม่งั้นถ้าไม่เอาอะไรเลยก็ผลักดันอะไรไม่ได้
พรรคการเมืองพรรคเดียว300เสียงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
พอพูดแบบนี้
ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีการจับมือร่วมกันระหว่างพรรคนู่นนี่ไม่เหมือนถ้าเป็นประธานาธิบดีเรา
ครับ ครับ
คนเดียวเบ็ดเสร็จฝ่ายบริหารนี้มันได้แต่เราเป็นระบบรัฐสภาเราจะไปมองคนอื่นเป็นศัตรูทางการเมืองไปหมด อนาคตไม่มีทางเผาผีกันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
แต่หลายคนมองวิเคราะห์กันไว้แล้วไงเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าก้าวไกลไม่ถึงครึ่งไม่ถึงกึ่งหนึ่งเกิน250เสียงเนี่ยโอกาสจะจัดตั้งรัฐบาลยากอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่มีมิตรในสภาเลยไม่มีมิตรในทางการเมืองเลย
ไม่จริงอันนี้ผมคิดว่าเป็นความพยายามที่จะสร้างภาพให้เป็นแบบนั้น เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมา อันนี้ผมยืนยัน
ว่าเพราะคุณหามิตรไม่ได้จริงๆแล้ว
โอ้จริงๆอ่ะในการทำงานที่เป็นจริงใครอยู่ในสภารู้เรามิตรเยอะแยะนะครับ
<laughs> ทำไมเวลาเขาให้สัมภาษณ์หน้าจอเขาไม่เห็นเป็น <laughs> มีมิตรเลย
คือทำอย่างกับว่า ทำเป็นว่าก้าวไกลกินข้าวคนเดียวอย่างนั้นคือไม่จริงเลยครับจริงๆคือในอย่าเอาเฉพาะในสภาเนี่ย
ครับ
โอ้โหเรามิตรเยอะแยะคุยกันรู้เรื่องนะครับแล้วในทางการเมืองที่เป็นจริงอ่ะ ไม่มีใครหรอกครับ
ครับ
ที่จะไปบอกว่าโอ้โห ยังไง
ไม่มีใครครบเลย
อนาคตก็ไม่เผาผีกับก้าวไกลทุกคนรอทุกคนค่อยว่ากันหลังเลือกตั้งหมดแล้วครับ
อืมผมว่าคำตอบง่ายๆเรื่องนี้มันคือ
คือไอเนี้ยมันเป็นการพยายามจะทำภาพแบบผมว่า
อืม
เพื่อสร้างความชอบธรรมการตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาว่าคุณไม่มีมิตรเลยก็เลยตั้งไม่ได้
ใช่ใช่ ต้องพูดในทางกลับกันดีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพราะพวกเขามี
ครับ
จุดร่วมกันในเชิงความต้องการทางการเมืองบางอย่างที่ลงตัวกันก็จบครับ มีวาระทางการเมืองบางอย่าง
มันไม่ใช่เรื่องมีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อน
มีวาระทางการเมืองบางอย่างที่
ครับ
จำเป็นต้อง ผลักก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้านถึงจะสำเร็จ
อ่ะ
ถึงแม้ถึงจะบรรลุนั่นคือประเด็นส่วนในการเมืองในอนาคตผมว่ามันเงื่อนไขมันเปลี่ยนไปเยอะครับ
ทำงาน
เห็นด้วยกับคุณชัยวัฒน์แต่ถ้าเกิดเสริมนิดเดียวผมก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำหนักทางการเมือง ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลในการทำงานตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์อะไรบางอย่างรวมถึงการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ถ้าน้ำหนักทางการเมืองของเราได้รับน้ำหนักจากพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งมาเยอะจนกระทั่งเขาจะอิกนอได้นะผมว่าไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน
โดยคะแนนเสียงมันไม่สามารถปฏิเสธได้อยู่แล้ว
มันไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่
ครับ